สวัสดีจ้าเพื่อนๆทุกคน ป้าพาลงมาเดินเล่น ข้างล่างเนี่ยจ้ะ ก็มาดูความเปลี่ยนแปลงของอต้นไม้ต้นไม้ต้นนี้จ้ะ ช่วงนี้ก็จะเป็น ฤดูใบไม้ร่วงนะก็จะร่วงร่วงจ้ะ ร่วงจนเหลือ นิดเดียว ร่มเงาก็ จะน้อยหน่อยช่วงเนี้ย ป้าก็ว่าเออชอบมานั่งใต้ต้นไม้ต้นนี้ใช่ไหม ช่วงนี้มันก็จะ ใบไม้ก็จะจะจะบางจะบางลง ท้องฟ้าก็สวยงามจ้ะวันเนี้ย ป้าก็มาเดินเล่นจ้าแต่ว่าคิดว่าเออเดี๋ยวขึ้นไปทำกับข้าวง่ายๆกินหน่อยเพราะว่า เนาะของที่ซื้อแช่เย็นไว้อะ ก็ไม่ได้เดินออกไปข้างนอกเท่าไหร่เพราะว่าช่วงนี้ก็อย่างว่าเนาะ โรคระบาดก็ ยังเยอะอยู่จ้ะ ก็พยายามซื้อของมาเก็บไว้อะทำกินง่ายๆอะไรอย่างเงี้ย ป้าก็เดินเล่นก่อนจ้ะก็เดินเล่นแถวเนี้ยจ้ะ ก็เห็นตรงเนี้ยตรงศาลพระภูมินี่เขาเอ่อ เขามีอ่ะเนี่ยต้นต้นไม้เนี่ย ก็ ออกดอกสีม่วงซะสวยจ้ะ เป็นกลุ่มอยู่ตรงนี้จ้ะ ป้าก็เดินมาถ่ายดู อพอดีจังหวะเขาให้น้ำจะให้น้ำ ต้นหญ้าต้นอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ช่วงนี้จะหน้าแบบคล้ายๆว่าหน้าลม หน้าแล้งเนี่ยดูต้นไม้ต้นนี้สิเนี่ย จากเขียว ไม่เหลือสักใบเลยจ้ะ จ้ะใบไม้ร่วงหมดเลยจ้ะ ป้าก็เนี่ยถ่ายเขา รดน้ำรดน้ำ รดน้ำหญ้านะ ให้หญ้าแบบว่าเขียว รอบๆบริเวณก็เนี่ยจ้ะ ก็ไผ่ก็ ก็ยังมีใบเขียวอยู่แต่ว่ารู้สึกว่าป้าเดินไปดูข้างๆข้างๆกอไผ่อะ ก็จะแห้งเหมือนกันแต่เขาก็มีสปริงเกอร์รดน้ำเนาะ ของตรงที่พักตรงเนี้ยจ้ะ เออจ้ะป้าก็มาเดินถ่ายให้มันได้นั่นนะจ้ะเดี๋ยวป้าขึ้น ไปทำอาหารนิดหน่อยจ้ะของเก่าของใหม่ก็เอามาอุ่นบ้างทำสดๆบ้างอะไรเงี้ย นั่นจ้ะ ติดใจอ่า ดอกไม้สีม่วงเนี่ยจ้ะก็ถ่ายใบไม้ร่วงมากเลยจ้ะนั่นน่ะ อ่า มีผีเสื้อบิน butterfly butterfly ก็บินเหมือนเหมือนใบไม้เลยจ้ะ <laughs> มีผีเสื้ออยู่ตัวบินไปบินมาป้าพยายามจะถ่าย ป้าก็เดินมามุมนี้จ้ะ ใบไม้แห้งเต็มเลย แล้วตรงนี้เขาจะมีเต่าอยู่ตัวจ้ะ เต่าตัวเล็กๆ พอดีแถวนี้เขาพนักงานมั้งเขาก็เห็นแล้วเขาก็จับมาแช่น้ำไว้ สงสัยจะขึ้นมาจากคลองจ้ะ คลองใกล้ๆเนี่ยจ้ะ เขาก็จับไว้ในนี้จ้ะ ป้าก็มาเห็นพอดี ป้าก็เลยถ่าย เก็บไว้ ตัวนิดเดียวเอง ตัวไม่ใหญ่จ้ะ ดูจากมือป้าได้ว่าเออ เต่าตัวน้อยจ้ะ เต่ายังตัวน้อยอยู่ ป้าก็เดินเล่นเนี่ยจ้ะ ก็มาเจอ เจอน้องเต่าน้อยจ้ะ จ้า เนี่ยก็บริเวณที่ว่าเขารดน้ำจ้ะ ป้าก็มายืนเดินถ่ายเนี่ยจ้ะ เขาก็จะมีสปริงเกอร์เนาะ รดน้ำช่วงหน้าแล้งหน้าร้อนหรือไม่หน้าแล้งหน้าร้อนเขาก็รดจ้ะ เขาก็รดทุกวันของเขาจ้ะ หรือยังไงป้าก็ไม่ทราบ อาจจะเว้นบ้างเนาะ แต่ว่าเนี่ยเขาก็มีสปริงเกอร์ข้างล่างอะจ้ะ ก็ต้นนี้ก็ยังเขียว ยังเขียวดีจ้ะ ใบยังเขียวอยู่ นี่ก็มาถ่ายตรงนี้จ้ะ ตรงนี้ก็คือมีนกอยู่ตัว ป้าพยายามซูมเข้าไปดู <laughs> นกอะไรเนาะ บินไปแล้วจ้ะ จ้า แล้วก็เดิน เดินหาความเย็นจ้ะเนี่ย เจอน้ำ เจอน้ำก็ถ่ายน้ำจ้ะ น้ำในบริเวณที่ว่า เอ่อ เขาจะเปิดเป็นน้ำพุอะจ้ะ แต่นี้ยังเป็นตอนบ่าย ตอนบ่ายอยู่ก็เลย มาหาความเย็นตรงนี้หน่อยจ้ะ ก็ถ่ายบรรยากาศด้านนู้น ด้านนู้นก็นั่นแหละจ้ะ อ่า รู้สึกว่าต้นอะไรนะนั่นน่ะ อ่า หูกวางหรือเปล่าไม่ทราบนะ ใบก็เริ่มเหลืองแล้วจ้ะ ก็ถ่ายบริเวณน้ำ ชื่นใจ เห็นน้ำอะเนาะ อากาศร้อนๆจ้ะ จ้า อากาศก็จะร้อนมากเนี่ย นกก็เดินอยู่จ้ะ นกก็ยังเยอะอยู่เหมือนเดิมจ้ะ แต่ก็นั่นแหละที่ตรงที่เขาเดินน่ะ ร้อนมากครับป้าเวลาป้านั่งนะ อ๋อ ร้อน ป้าก็เดินตามนก ถ่ายเขาดูสิเขาจะบินไหม เขาไม่บิน เขาร้องด้วย เขาร้องจุ๊กกรูรู้สึกจะเป็นนกเขาอะเนาะ แล้วป้าก็ปิดเสียงเนี่ย เดินขึ้นมาข้างบนละ ก็เตรียมเนี่ยจะผัดจ้ะ ผัดคะน้า ผัดเฉยๆเนี่ยจะไม่ได้ใส่อะไร ใส่น้ำมัน ใส่เครื่องปรุงนะจ้ะ แล้วก็มีแกงจ้ะ แกง แกงไว้วันสองวันแล้ว แกงไก่ แกงไก่กับฟักทองจ้ะ ก็แกงป่าเนาะ แกงป่าไม่ได้ใส่กะทิจ้ะ ก็ใส่พริกไทยไปด้วย เติมตำเครื่องใส่ไปเองอีกจ้ะ น่าจะก็เตรียมทำอาหารกินง่ายๆจ้ะ เนี่ยจ้ะป้าก็ ทุบกระเทียมแล้วก็ตั้ง ตั้งกระทะเนี่ยจ้ะ พอเหลืองๆแล้ว อ่ากระเทียมเริ่มเหลืองป้าก็น่าจะ อันนี้ผักเนี่ยจ้ะ คะน้ากำละสิบบาท ก็สองกำเลยอันเนี้ยป้าใส่ไปสองกำ แต่ว่ากินไม่หมดอ่ะ ก็เหลือไว้จ้ะ เนี่ยจ้ะ แล้วก็มีแกงเนี่ยจ้ะ แกงฟักทอง แกงป่าใส่ไก่อ่ะ ป้าแกงไว้อ่า รู้สึกว่าจะเมื่อวานวันซืนเนี่ยจ้ะ ก็เหลืออยู่ถ้วยนึง นี่ป้าก็ตักเอาแต่เนื้อ น้ำไม่ได้ตักจ้ะ เนี่ยก็เตรียมข้าวไว้แล้วจ้ะ แล้วก็มีผลไม้นู่นนะจ้ะ มีแอปเปิ้ล มีพุทรา มีอ่า แอปเปิ้ลเขียวใช่ไหมอ่า แล้วก็มะม่วงอยู่ลูกจ้ะ อ่า ป้าก็ไม่ได้ซื้อวันเดียวเนาะ อันนี้ก็ซื้อใส่ตู้เย็นไว้กะว่ากินข้าวเสร็จก็จะหยิบขึ้นมา ช่วงนี้ก็รอผัดอยู่จ้ะ นั่นน่ะ ในกระทะน่าจะกระทะไฟฟ้า <laughs> เตาไฟฟ้าจ้ะ มันก็ช้าหน่อยไม่ทันใจป้าหรอก ปล่อยให้เดือดอยู่ก่อนแล้วเดี๋ยวป้าก็ให้กระทะมันร้อนๆเดือดๆแล้วก็ป้าก็ค่อยพลิก พลิกอ่า พลิกคะน้าเนี่ยจ้ะ เดือดแล้วจ้ะ <laughs> สุกแล้วจ้ะ สุกแล้วจ้า ผัดเปล่าๆเนี่ยจ้ะ ผัดน้ำมันแล้วก็ปรุงรสแล้วก็กินกับเนี่ยจ้ะ เนี่ยแกง แกงป่าไก่ใส่ฟักทอง มีผลไม้แจมด้วยก็เนี่ยจ้ะ มื้อนี้ ง่ายๆ ป้าก็เลยถ่ายไว้อย่างนั้นละจ้ะ ก็ไม่มีคลิปอะไรจะลงนะ ก็เนี่ยไปเดินเล่นมาแล้วก็ขึ้นมาทำกับข้าวนิดหน่อย ของเก่าก็มีอยู่แล้วคือแกงจ้ะ แต่ว่ามาผัด ผัดคะน้าเสริมเข้าไป ผัดคะน้าผัดผักเพียวๆจ้ะ จ้าเนี่ยก็เนี่ยจ้ะข้าว พอข้าวก็กินไม่เยอะ พออิ่มแล้วก็มาถ่าย ยืนถ่ายอยู่ตรง <laughs> เนี่ยจ้ะกินข้าวเสร็จก็อยู่ด้านหลังเนี่ยจ้ะ ป้าก็ถ่ายมุม นกก็ร้องจ้ะ ป้าก็ปิดเสียงไว้ใช่ไหม ก็พากเป็นบรรยายเอาดีกว่า เสร็จก็เดินลงมาเล่นอีกจ้ะ เดินลงมาย่อยอาหารหน่อย จ้ะ ผีเสื้อก็บิน ใบไม้ก็ร่วงจ้ะ เลยมองไม่รู้ว่าอันไหนผีเสื้ออันไหนดอกไม้ เออ อันไหนใบไม้ เนี่ยจ้ะ สปริงเกอร์ที่เขาเอ่อรดน้ำอะจ้ะ ดูใบไม้ได้เลย ใบไม้แห้งอะจ้ะ ที่ร่วงหล่นอะ เยอะมากเลยช่วงนี้ ใบไม้ต้นไม้นี่ ให้ร่มเงาได้น้อยมากเลยจ้า เนี่ยจ้ะ เขาก็นะ เขาก็ให้น้ำ รดน้ำต้นไม้ อ่า บริเวณด้านข้างนะ ข้างกำแพงใช่ไหม เขาเรียกกำแพง รอบ รอบที่พักเนี่ยจ้ะ ป้าก็เก็บ ภาพไปเรื่อยๆงั้นจ้ะ อืม ป้ามามองแล้วก็เย็นๆดีเหมือนกันนะ <laughs> ก็เลยถ่ายไงเดินเล่นน่ะ
สำหรับวันนี้ก็ขอขอบพระคุณทุกๆกำลังใจนะขอบพระคุณมากๆจ้าที่เข้ามาติดตามรับชมป้า
ทานข้าวเสร็จแล้วก็เล่นเดินเล่น
ป้าขอขอบคุณทุกๆท่านนะ ขอบคุณจ้า ขอบคุณจ้า บ๊ายบายจ้า ขอบคุณมากๆจ้า ขอบคุณจ้า Thank you.